สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand dot tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมนะครับ วันนี้ขอพาท่านผู้ชมมา Sneak Preview นะครับ Mazda สาม ใน Generation ที่ เจ็ด นะครับ ที่กำลังจะเปิดตัวในปลายเดือนกันยายนนี้ เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง โดยคร่าวๆนะครับท่านผู้ชม เพราะในวันนี้เนี่ยข้อมูลทุกอย่างเนี่ยยังเป็นความลับอยู่ในระดับหนึ่ง อย่างที่เราได้ทราบกันในเบื้องต้นนะครับว่าเจ้า Mazda สาม ตัวนี้เนี่ยได้รับความนิยมไปทั่วโลก ยอดขายทั่วโลกเขาสะสมกันมาถึง หก ล้านคันในเมืองไทยปีที่แล้วเนี่ย Mazda สาม ขายไป สองหมื่นหกพัน กว่าคัน ในปีนี้ทาง Mazda เองเนี่ยมีความคาดหวังกับ Mazda สาม ที่จะมาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับลูกค้า Mazda ในประเทศไทย เพราะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าตลาดนี้เนี่ยยอดขายรวมต่อปีเนี่ยตลาดในกลุ่มของ C segment เนี่ยปีนึงตกอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คัน ถ้าเป็นตัวเลขไม่ได้เยอะแต่ถ้าในเรื่องของ positioning ถ้าในเรื่องของตำแหน่งของสินค้าแล้วเนี่ยในกลุ่มของ C segment เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มสำคัญที่สุดของตลาดรถยนต์ เป็นกลุ่มที่ฆ่าได้หยามไม่ได้ ใครที่มีอะไรดีที่สุดต้องมาใส่อยู่ในกลุ่ม C segment Toyota กำลังจะมี Altis ใหม่ เปิดตัวในวันที่ สาม กันยายน Honda มี Civic ที่ครองตลาดนี้ไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับ Mazda เองมี Mazda สาม ใหม่ที่กระโดดเข้ามา ในส่วนของ Mazda สาม ใหม่เนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถ้าตัวนี้คือ New Model ก็ถือว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซินตัวเดิมบล็อกเดิมจากในรุ่นที่แล้ว แต่ได้มีการพัฒนามีการ improve ในทุกๆอย่างในทุกๆมิติ เพื่อให้เกิดอะไรขึ้น เพื่อให้เกิดในเรื่องของเครื่องยนต์ที่ตอบสนองได้ดีขึ้น อัตราการกินน้ำมันน้อยลง อัตราการปล่อยไอเสียน้อยลง เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันว่าในสิ่งที่วิศวกรเขาพูดเนี่ยมันเป็นจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า เครื่องยนต์ตัวนี้มันใช้กับ Mazda สาม ใหม่ทั่วโลกด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเมืองไทยใช้อยู่ประเทศเดียว ทั่วโลกเขาก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้เหมือนกันในเมืองนอกเนี่ยมีเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซิน มีเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มีระบบขับเคลื่อนสองล้อ มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ในเมืองไทยเนี่ยมาในสอง body ด้วยกันนะครับ คือ body ที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้คือ body ของ ห้า ประตูแฮชแบ็กและ body ของซีดานคือ สี่ ประตู แต่ภายใต้เครื่องยนต์เดียวเท่านั้น คือเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซิน เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับว่าทำไม Mazda ไม่ได้มองในเรื่องของไฮบริด ทำไม Mazda ไม่ได้ downsizing เครื่องยนต์ลงมา Mazda ยังเดินในเรื่องของ sizing เครื่องยนต์เดิมคือ สองพัน ซีซี เบนซิน เป็นรถแบรนด์เดียวนะครับที่ยังคงเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เอาไว้ในรถ C segment Toyota รุ่นใหม่ในตัว Altis ใหม่นั้นมี หนึ่งพันหกร้อย ซีซี มี หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ไฮบริด ส่วนของ Civic ล่ะ Civic นั้นหันลงไปเน้นในเรื่องของ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ downsizing รถ downsizing เครื่องยนต์ให้เล็กลงใส่เทอร์โบเข้ามา และเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี จะเห็นว่าทิศทางการพัฒนาเครื่องยนต์ของแต่ละค่ายไปคนละทิศทางไปคนละแบบกัน แต่ Mazda ยังยืนยันว่าฉันมีเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุด แต่สมรรถนะไม่ได้แพ้เครื่องยนต์ไฮบริด อัตราการกินน้ำมันไม่แพ้เครื่องยนต์ไฮบริด อัตราเร่งไม่แพ้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบของ Honda Civic นะครับ นั่นคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ Mazda เนี่ยยังคงยืนยันว่าจะพัฒนาเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ตัวนี้ต่อไปครับ แต่ในอนาคตเนี่ยมันหนีไม่พ้นหรอกครับท่านผู้ชมที่มันจะต้องก้าวไปสู่พลังงานไฟฟ้า Mazda เขาก็มีอยู่แล้วเขามีไฮบริดอยู่แล้วเขามี Mild Hybrid เขามีรถไฟฟ้า ซึ่งในปี สองพันสามสิบ เนี่ยรถทุกคันของ Mazda ทั่วโลกในปี สองพันสามสิบ จะต้องเป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่เข้ามาแจมกับเครื่องยนต์ และในประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน วันนี้ก็ท่านผู้ชมถึงแม้ว่าจะเป็น sneak preview แต่เราได้เห็นแล้วว่า Mazda สาม ใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีความทันสมัยมากขึ้น มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น แต่มิติด้านอื่นๆเขากว้างขึ้นนะ ความกว้างของฐานล้อกว้างขึ้น ความยาวของฐานล้อยาวขึ้นเมื่อเทียบกับ Mazda สาม ตัวเก่า ไฟหน้าถ้าหากพูดในภาพรวมแล้วถามว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากเจ้าตัว Mazda สาม เก่ามากน้อยแค่ไหน ในส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ดูทันสมัยมากขึ้น แต่มันก็ยังคงความเป็น ดี เอ็น เอ ของ Mazda ไว้อย่างเหมือนเดิมนะครับ ไฟหน้ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ ไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี เต็มรูปแบบ เทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปในตัวนี้ ถ้าดูด้วยตาเปล่าอย่างนี้นะ เราเห็นว่า แอล อี ดี เขามีมากขึ้น เดิมเนี่ย แอล อี ดี ใน Mazda สาม เนี่ย แอล อี ดี สี่ หลอด เอาไว้ทำหน้าที่ในเรื่องของ Adaptive นะครับ คือสามารถที่จะหลบวัตถุที่อยู่ด้านหน้าได้นะครับ จะหลบจะแหวกอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นในเรื่องของ Adaptive Headlight แต่ในตัวของไฟหน้าในตัว Mazda สาม ตัวใหม่เนี่ยเขาเพิ่มเป็น แปด ดวง ทำให้สมรรถนะในการใช้งานความละเอียดในการปรับแต่งแสงมีมากขึ้นละเอียดมากขึ้น นี่คือข้อมูลคร่าวๆ Mazda สาม ในตัวท็อปมาพร้อมกล้องมองรอบคัน มีเรดาร์อยู่ตรงนี้แน่นอน เรดาร์ทำหน้าที่อะไรบ้างแน่นอนครับ ถ้ามีเรดาร์มาแบบนี้ ฟังก์ชันที่ตามมาคือมีแน่นอนว่า Adaptive Cruise Control มีแน่ มีเรื่อง City Brake มีแน่ แต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นอะไรบ้าง แต่ Mazda iActive Sense นะครับ ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยของ Mazda มาเต็มในตัวนี้ และยังเพิ่มในเรื่องของ ซี ที เอส เข้าไปนะครับ นั่นคืออะไร เป็นระบบที่เสริมเข้าไปจากเจ้าตัว Adaptive Cruise Control หรือว่าการควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้า แต่เจ้า ซี ที เอส เข้ามาทำอะไร เข้ามาจับนะครับ จะเข้ามาจับรถคันหน้าและวิ่งตามรถคันหน้าด้วย รถคันหน้าเลี้ยวมันเลี้ยวตามนะครับ รถคันหน้าหยุดมันหยุดตาม ซึ่งเราต้องไปลองในอนาคตนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ภายในของตัวรถเนี่ยทางวิศวกรเขาบอกว่าเขาได้ออกแบบให้ละเอียดมากขึ้น หรูมากขึ้น เนียบมากขึ้น ให้ก้าวเข้าไปใกล้เคียงกับรถยุโรปมากขึ้น เราก้าวเข้ามาในห้องโดยสารนะครับในตำแหน่งผู้ขับนะของเจ้า Mazda สาม ใหม่แล้วเนี่ยต้องบอกครับท่านผู้ชมครับสัมผัสแรกที่เราเข้ามาคือมันหรูขึ้น วัสดุอุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันดูเนียบมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมยังไม่รวมเรื่องของการออกแบบนะไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดตรงกลางวัสดุที่เป็นเป็น soft touch ทั้งหมด จอลอยนะครับเป็นระบบจอลอยขึ้นมานะครับขนาด แปด นิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าสตาร์ทแล้วเนี่ยความแพรวพราวในรถจะเป็นอย่างไร นี่นะครับมาตรวัดขึ้นมาสามจอนะครับด้านขวาจอด้านขวาเป็นเรื่องของ เกจวัดน้ำมันนะครับในเรื่องของอุณหภูมิ ตรงกลางเป็นในเรื่องของมาตรวัดความเร็วนะครับด้านซ้ายเป็นรอบเครื่องยนต์ ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะดูดีนะมีมาให้กล้องมองรอบคันอย่างที่ผมบอกครับจอ ชัดมากขึ้นเนียบมากขึ้นนี่เดี๋ยวเรา เปลี่ยนมุมมองได้อยู่แล้วนะครับนี่ กล้องนี้นะครับแสดงทัศนวิสัยโดยรอบรถเนี่ยนะครับในความเร็วน้อยกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะทำงานอยู่แต่ถ้าความเร็วมากกว่านั้นจอก็จะตัดไปปุ่มกดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกจุดของปุ่มกดจะทำให้มันหนืดมากขึ้นทำให้มันกดแล้วรู้สึกว่ามันมีราคามากขึ้นนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ตัว Mazda Connect ยังมีเหมือนเดิมนะครับปุ่ม Control เนี่ย Command เนี่ยยังมีเหมือนเดิมแต่ใหญ่ขึ้นตัว Mazda สาม ตัวเก่าจะเล็กกว่านี้พวงมาลัยพวงมาลัยเป็น Multi-Function ด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงด้านขวาเป็นควบคุมในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆมาตั้งแต่ Adaptive Cruise Control นะครับระบบรักษาให้รถอยู่ในเลนเตือนเมื่อรถออกนอกเลนทุกอย่างมาครบในตัวท็อปตัวนี้ เนี่ยเป็นไฟเฟยเนี่ยค่อนข้างที่จะดูละเอียดเลยนี่ออกแบบมาใหม่นะครับช่องแอร์จะมาอยู่ตรงนี้ Mazda สาม เก่าจะช่องแอร์อยู่ตรงกลางปุ่มเปิดต่างๆเนี่ยถูกปรับให้เล็กลงดูสปอร์ตมากขึ้นและสิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนอีกอย่างคือในเรื่องของตำแหน่งที่วางแก้วน้ำเดิมเนี่ยที่วางแก้วน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับเขาย้ายมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยด้านนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ของที่วางแขนและที่เก็บสัมภาระด้านนี้นี่นะครับมันจะใหญ่ขนาดนี้เลยตัวนี้เป็น soft touch นิ่มๆด้วยนี่ soft touch หมดเลย และตำแหน่งที่วางแขนเนี่ยนะท่านผู้ชมที่พักแขนเนี่ยกับที่พักแขนด้านขวาตรงประตูเนี่ยครับเขาบอกว่าเท่ากันเพื่อให้สรีระของผู้ขับขี่ดีที่สุดการวางตำแหน่งดีที่สุดและที่สำคัญคือการออกแบบนี้ครับละเอียดมากการเปิดที่เก็บของตรงกลางนี้ธรรมดาเนี่ยเราจะต้องเปิดกันแบบตรงๆแบบนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมเวลาเปิดฝาแต่นี่เขาบอกว่าถ้าเปิดเงี้ยแรงกดหัวไหล่มันเยอะแรงล้าที่หัวไหล่มันเยอะเขาบอกว่าให้สไลด์มาเลื่อนเปิดมานะครับเลื่อนเปิดมาก่อน และดันขึ้นนิดเดียวนี่ มันเปิดง่ายขึ้นและมันใหญ่มาก นะครับดูนะครับนี่คือใหญ่มากตรงนี้มีที่เสียบ ยู เอส บี ให้มี power outlet ให้ ยู เอส บี นี่สามารถที่จะเล่นไฟล์หนังได้ที่เป็น เอ็ม พี โฟร์ เล่นได้ด้วยแสดงที่หน้าจอด้านหน้านี้เบาะนั่งกระชับตัวมากขึ้นเป็นหนังนะเป็นหนังเป็นเบาะหนังความใหญ่ของโดยสารท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะดีทีเดียวจุดเด่นของเขาอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับท่านผู้ชมคืออะไรเครื่องเสียงการออกแบบดีไซน์ลำโพงเครื่องเสียงของเขาการเก็บเสียงเนี่ยท่านผู้ชมเก็บเสียงได้ละเอียดมากๆลำโพงมีทั้งหมดสิบสองจุดขณะที่ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สิบจุด ตัวนี้ลำโพงเยอะกว่าเป็นลำโพงของ Bose เดี๋ยวเราฟังเพลงดู ดีมาก นี่ครับให้ฟังเพลงก่อน
I remember when we broke up.
เลยครับว่าวันนี้ Mazda สาม เป็นรถที่มีเครื่องเสียงดีที่สุดในคลาสเดียวกัน เครื่องเสียงที่บอกเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าลำโพงดี front ดีนะ แต่เป็นเรื่องของการออกแบบตำแหน่งลำโพง การออกแบบในเรื่องของการเก็บเสียง การออกแบบในเรื่องของมิติภายในรถทั้งหมดเนี่ยเขาปรับปรุงการเก็บเสียงทั้งหมด สี่สิบเก้า จุดที่ปรับปรุงเพิ่มเติมจากเจ้า Mazda สาม รุ่นก่อนหน้านี้ นี่เกียร์เป็น manual ได้ด้วยนะครับ เป็น manual ได้ด้วย มีปรับ comfort sport อยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนตัวตัวเดิม มี paddle shift มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูด้านหลังกันครับว่านั่งสบายหรือเปล่าเบาะโดยสารตอนหลังนะครับท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยแต่มันก็ยังแคบแหละ จุดด้อยในเรื่องของเบาะโดยสารตอนหลังสำหรับรถรุ่น hatch หรือ ห้า ประตูมันก็ยังมีเอกลักษณ์ของมันอยู่ คือมันจะดูแคบๆ ถ้าเทียบกับตัวซีดานตัวซีดานกว้างกว่านี้เยอะ headroom ก็จะติดๆอย่างนี้อยู่ ก็ว่ากันไปมีแอร์หลังมาให้นะครับ ไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านหลังนะ ตัวเนี้ยไม่ดี น่าจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ เบาะสามารถพับได้ไหมพับได้ มีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะ มีปุ่มกดอยู่ตรงพนักอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดแล้วก็พับเบาะมาได้เลยนะครับ พับไปแล้วมันก็จะแฟลตไปกับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ตรงนี้พับได้นะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายรถกันหน่อยครับครับ ด้านท้ายนี่ก็ยังทรงแบบ Mazda สาม Hatchback ตัวเก่าอยู่นะนี่นะครับ เปิดมา นี่คือที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ก็กว้างขวางอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้มากมายนะครับ เฮ้ย มียางอะไหล่ไม่ได้เป็นชุดซ่อมยาง เยี่ยม ชอบ ผมไม่ชอบชุดซ่อมยาง ผมว่ามันซ่อมยากกว่ายางอะไหล่เปลี่ยนยางอีกอะใครจะซ่อมเป็นวะชุดซ่อมยาง และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ โดยคร่าวๆของเจ้า Mazda สาม ใหม่ มันมีออปชันในแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน station ของสอง station ด้วยกันนะครับ ก็คือ station ในเรื่องของการควบคุมพวงมาลัยหรือว่า handling และอีกหนึ่ง station ก็คือ station ของการขับเพื่อดูในเรื่องของช่วงล่างนะครับ ว่าจะมีความนุ่มนวลมากน้อยแค่ไหน และเรื่องในเรื่องของการควบคุมพวงมาลัยว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะว่าสิ่งที่ทางวิศวกรเขาบอกมาว่า ในตัวของ Mazda สาม ใหม่เนี่ยได้มีการพัฒนามาค่อนข้างที่เยอะทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของ handling คมมากขึ้นดีมากขึ้น นุ่มนวลมากขึ้น รวมถึงในเรื่องของช่วงล่างที่เขาบอกว่าเขาเน้นเลยว่าเจ้าตัวนี้ Mazda สาม ใหม่เนี่ยจะทั้งหรูด้วยและนั่งสบายด้วย เราก็จะเข้ามาสู่ station ของการดูในเรื่องของอัตราเร่งของเครื่องยนต์นะครับในเรื่องของ handling ต่างๆนะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ นี่คือเจ้า Mazda สาม ใหม่ในเวอร์ชันห้า ประตูครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกับตัวเวอร์ชันเก่าด้วยนะทั้ง Mazda สาม ตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นี่คือตัวใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราก็มาลองดูกันเลยด้วยว่าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับของเจ้า Mazda สาม ตัวใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวรายละเอียดของเครื่องยนต์ผมจะไปพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป นะครับ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนี่นะครับนี่คือ อัตราเร่งมันค่อนข้างเนียนเกียร์ตัดเนียนมากนะครับและเสียงเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะนี่การเบรกนะ เนี่ยเบรกมันละเอียดมากค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียวเออตัวนี้มันเป็นอะไรที่เขาพัฒนามาค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนี่คือเบรกหยุดนิ่งนะ หัวมันไม่ปักเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ station ที่เป็น U-turn เพื่อที่จะมาดูในเรื่องของ จี วี ซี Plus นะครับหรือว่าการทรงตัวของเขานะว่าเครื่องยนต์เขาจะทำงานแบบไหนเฮ้ยมันเนียนอ่ะ เฮ้ย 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 ละเอียดอ่ะ เฮ้ย อันนี้คือการลองแบบต้องอยู่นิ่งไหมไม่ต้องนะส่งไปแล้วมีสลานรอบครับเดี๋ยวนี้แหละรู้กัน นะเขาให้สี่สิบนะแต่เรามาสักห้าสิบละเพราะผมอยากรู้ โห การโยนตัวคือ ส่วนหนึ่งมาจากนี้ก่อน พวงมาลัยแม่น และการโยนของรถน้อยมากเออ อันนี้เขาให้เจ็ดสิบนะเพื่อที่จะมาดูในเรื่องของเสียง การเก็บเสียงในห้องโดยสารนะครับ เราไปเกินกว่าที่เขาบอกหน่อยแล้วกันไปแปดสิบห้า แปดสิบเจ็ดละ นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู โอ้โห เงียบมาก หนึ่งมาจากยางด้วยล่ะอ่ะส่วนหนึ่งแต่การเก็บเสียงของเขาเขาปรับปรุงการเก็บเสียงทั้งหมด สี่สิบเก้า จุดในเรื่องของการเก็บเสียงในเรื่องของ proofing ต่างๆในตอนนี้นะถือว่าประทับใจในเรื่องของอัตราเร่งในเรื่องของ handling ในระดับหนึ่งในเรื่องของการโยนของตัวรถที่มีมาน้อยมากเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในรถ Mazda สาม รุ่นเก่า Generation ที่หกเนี่ยที่ในวันนั้นที่เราขับ Generation ที่หกเราบอกว่ามันดีแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกันว่าพอเรากลับไปขับในรุ่นเก่าแล้วเนี่ยความรู้สึกมันจะเป็นอย่างไรตามกันมาเลยครับ เราจะไปขับ เจ้า Gen หก ในตัว Hatchback เหมือนกันนะมาดูกันว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดมากน้อยแค่ไหนดีหรือไม่ดีเราจะรู้กันในตอนนี้แหละครับเรามาดูภายใน ความแตกต่างภายในกันก่อนเลยมาในสิ่งแรกที่เราเข้ามาแล้วเราเห็นได้ชัดๆนะครับในเจ้า Mazda สาม ตัว Generation ที่หกเนี่ยนะครับก็คือดีไซน์ด้วยนะแล้วก็ออปชันต่างๆเป็นรอยตัวยังเป็นรอยตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ช่ององช่องแอร์เนี่ยเปลี่ยนไปเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันมีความทันสมัยมากขึ้นมันมีความดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นเพราะอย่างช่องแอร์มันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ละมันจะอยู่ด้านนี้ปุ่มปรับต่างๆเนี่ยมันเป็นดิจิตอลมันจะเล็กลงตัวนี้ Head Up Display ตัวนี้หายไปขึ้นไปอยู่ที่หน้าหน้ากระจกแทนเป็น เอช ยู ดี แทนสามารถที่จะเปิดและปิดการใช้งานได้มาตรวัดหน้าจอต่างๆเปลี่ยนไปคันเกียร์เปลี่ยนไปแล้วอย่างที่บอกว่าที่วางแก้วมันจะมาอยู่ด้านนี้ละจากเดิมมันอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วจากตรงนี้มันจะกลายเป็นอะไร มันกลายเป็นที่พักแขนนะครับในตัว generation ใหม่ มันสามารถที่จะพักแขนได้เต็มเต็มข้อศอกเลย แป้นต่างๆที่เป็น Mazda Connect เนี่ยมันจะใหญ่กว่าตัวนี้ อ่า ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซินนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร นี่คือเครื่องเดิม เครื่องใหม่เนี่ยเรายังไม่รู้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป นะครับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับ แน่ๆ เสียงเครื่องยนต์ การตัดของเกียร์ต่างกัน และเดี๋ยวดูการเบรก นะครับ ผมมาใน feeling เดิม นะครับ เสียงเครื่องสถานขึ้นมาเยอะกว่า ความรู้สึกของช่วงล่างสถานเยอะกว่า วันนี้เราต้องเบรกอยู่นิ่ง นี่นะ หัวปักกว่า นี่ขนาดผมมาแบบ soft ๆนะ ตัวใหม่เนี่ย soft กว่า นุ่มนวลกว่า อ่ะ เรามาเข้าโค้งดูซิตัวนี้เป็น จี วี ซี ตัวตัวใหม่ จี วี ซี Plus นะครับ โอ้โห ตัวใหม่ดีกว่าเยอะ นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวนู้นเนียนกว่าเยอะในการเข้าโค้งแบบยูเทิร์น เดี๋ยวเราเข้ามาดูส่วนของสลาลอมนะ ในความเร็วเดียวกันละ เกินที่เขากำหนดแน่ๆ เกิน สี่สิบ แน่ๆ นะครับ พวงมาลัยคมไหม ตัวนี้ก็ยังก็ยังคมอยู่นะ มัน พวงมาลัยมันดีอยู่แล้ว แต่การโยนตัวเห็นได้ชัดครับท่านผู้ชมว่า มันโยนตัวกว่ากันเยอะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูจากภาพประกอบได้เลยว่ามันโยนกว่ากันเยอะนะครับ เพราะช่างภาพที่ถ่ายอยู่ด้านหลังเนี่ยคุณแชมป์ของวอตคาต้องขอบคุณมากๆ เขาโยนตัวกว่าเยอะ ผมดูจากกระจกก็รู้ละว่านะครับในการโยนตัวของตัวของช่างภาพเนี่ยโยนกว่า เขาบอกว่านั่งรถ Mazda สาม ใหม่เนี่ยเมารถน้อยลง อ่ะ มาดูเรื่องเสียงละ เสียงเครื่องเสียงจากพื้นเข้ามาเยอะอยู่พอสมควร ตัวใหม่เงียบกว่านี้อีก โอ้โห มันมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนค่อนข้างเยอะเลยครับท่านผู้ชม เออ แต่ตัวนี้ดีกว่าตัวใหม่นะ เท่าที่ขับมาเนี่ย ฟิล์มมันทึบกว่า แอร์เย็นทำให้แอร์เย็นกว่า ตัวใหม่เข้ามาใหม่จริงๆเป็น Pilot นะครับ ฟิล์มไม่มีเลยกระจกใสๆเลย เนี่ย ตัวเก่าดีกว่า เย็นกว่าครับและเนี่ย ก็ถึงช่วงสุดท้ายนะครับของ station นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่า handling มันดีนะ การโยนตัวของรถเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับ คนที่นั่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสบายมากขึ้น ต้องบอกกันง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเรามารีวิวกันให้เห็นว่าเฮ้ยเจ้ารถคันนี้มันเป็นยังไงนะในตัวของ Mazda สาม ตัวใหม่ ก็ดูแล้วเนี่ยมันละเอียดมากขึ้นมันดีมากขึ้นมันเนียบมากขึ้น ตัวนี้ต้องยอมรับว่าเขาทำออกมาดี เขาทำการบ้านมาดีที่จะต้องมาแข่งขันกับตลาดที่มันค่อนข้างที่จะดุเดือดที่สุดตลาดหนึ่งนะครับในตลาดของกลุ่ม C segment เขาต้องเจอกับ Civic นะครับเขาต้องเจอกับ Altis ใหม่ทำให้เขาต้องเตรียมตัวมาอย่างดี เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับในความต่างกันภายนอกนะระหว่างเจ้ารุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับโดยเจ้าคันนี้เนี่ยเป็น Mazda สาม ในตัว Generation ที่ หก นี่คือตัวเก่านะครับไม่ต้องอธิบายกันเยอะในส่วนของเจ้า Mazda สาม ตัวใหม่เนี่ยนะมีตัวถังให้เลือกอยู่สองตัวถังก็คือเป็นแฮชแบ็กอย่างนี้นะครับนี่คือแฮชแบ็กห้าประตู แล้วก็เจ้าตัวนี้คือตัวซีดานนะครับนี่ด้านข้างของมันแหละนี่คือตัวซีดาน ในการออกแบบทั้งสองตัวเนี่ยทางวิศวกรเนี่ยเขาบอกว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดในตัวแฮชแบ็กเนี่ยต้องการให้มีความดุดันนะครับมีความเป็นสปอร์ตในขณะที่เจ้าตัวซีดานเนี่ยเน้นในเรื่องของความสวยงามความโฉบเฉี่ยวแต่สมรรถนะของช่วงล่างสมรรถนะของเครื่องยนต์เหมือนกันเป็นความแตกต่างกันในเรื่องของการออกแบบภายนอกเท่านั้นและพื้นที่ใช้สอยภายในที่แน่นอนครับในตัวของแฮชแบ็กนะครับห้าประตูตัวนี้เนี่ย ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างแคบ นะครับส่วนตัวซีดานข้างหลังค่อนข้างกว้างเดี๋ยวลองนั่งในตัวของแฮชแบ็กให้ เห็นไหมหัวยังชนเลยเนี่ยนะครับ ในตัวนี้เนี่ย พื้นที่ของด้านหลังค่อนข้างที่จะแคบศีรษะ headroom ไม่ได้เยอะมากมายแต่มิติของตัวรถเนี่ยระหว่างเจ้า Mazda สาม ใหม่กับ Mazda สาม เก่าเนี่ยใหญ่กว่าทุกมิติอีกอย่างหนึ่งที่ Mazda สาม ใหม่ต่างจาก Mazda สาม เก่าคือความสูงของใต้ท้องรถ Mazda สาม ใหม่เนี่ยเตี้ยกว่า Mazda สาม เก่าถึง สิบห้ามิลลิเมตร Mazda สาม เก่าเนี่ยนะครับสูงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรขณะที่ Mazda สาม ใหม่เนี่ยสูงที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตร หนึ่งจุดห้า เซนที่เตี้ยลงไปทำให้เขาดูสปอร์ตมากขึ้นทำให้เขาดู tough มากขึ้นนะครับแต่ถามว่าความสวยงามเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยว่ามีความชอบกันแบบไหนมีลักษณะรสนิยมความชอบความสวยงามในสไตล์ไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับในมุมมองผมอ่ะมันก็จะมีใกล้เคียงกับรุ่นเก่าอยู่พอสมควรล่ะเนี่ยตัวเก่านะนี่คือตัวเก่า ไฟโน่งไฟหน้าเนี่ยมันยังเป็นแบบนี้อยู่ นะครับนี่คือตัวเก่า ยางมันขอบสิบแปดเหมือนกันตัวใหม่ก็ขอบสิบแปดเหมือนกันตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมตัวใหม่ตัวนี้เป็นดำ แต่แผงกระจังหน้าก็ยังเป็นทรงคล้ายๆตัวเดิมอยู่เนี่ยมันเตี้ยลงซึ่งก็แล้วแต่ความชอบแต่มันเตี้ยลงแต่มันไม่ได้กระด้างขึ้นมันยังนั่งสบายขึ้นด้วยมันสวนทางกันค่อนข้างที่จะชัดเจนซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าสนใจดีเหมือนกันครับสำหรับเจ้า Mazda สาม ตัวใหม่ครับ และเรียบร้อยแล้วนะครับกับการลองขับ Mazda สาม ใหม่นะครับเป็นการลองขับกันแบบสั้นๆแบบคร่าวๆเพื่อดูในเรื่องของการทรงตัวเพื่อดูในเรื่องของอัตราเร่งดูในเรื่องของการตอบสนองของเครื่องยนต์และเกียร์และช่วงล่างต้องบอกว่า Mazda สาม ใหม่เนี่ยถูกพัฒนาออกมาได้ดีมากขึ้นจริงๆในตอนแรกเนี่ยผมยังสงสัยอยู่ว่าเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซินตัวเดิมเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับ สองร้อยสิบ นิวตันเมตรเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่า มันจะทำงานได้ดีขึ้นหรือเปล่าโอ้บอกได้เลยว่ามันทำงานดีขึ้น มีการปรับในเรื่องของเทคนิคในหลาย ๆ อย่างนะครับของเครื่องยนต์ ในเรื่องของหัวฉีด มีการฉีดอัดน้ำมันที่ดีมากขึ้นนะครับ มีการปรับระบบในเรื่องของระบบหล่อเย็นมีการปรับในเรื่องของทรงของฝาสูบให้มันตอบสนองเรื่องของอัตราเร่งที่ดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น ปล่อยไอเสียได้น้อยลง และที่สำคัญนิสัยของเครื่องยนต์ตัวนี้เปลี่ยนไปด้วย เพราะมันนุ่มนวลมาก มันเนียนมาก ในรุ่นเดิมเนี่ย Mazda สาม เดิมเนี่ยผมขับผมว่าผมชอบเลยนะ ผมว่ามันดีเลยนะ มาขับ Mazda สาม ใหม่เนี่ยบอกได้เลยครับ มันละเอียดขึ้น มันเนียนมันขึ้น มันดูตัวเก่าเลยที่ว่าดีๆเนี่ยกลายเป็นผู้ร้ายไปเลย ตัวใหม่ละเอียดขึ้น ดีอย่างสัมผัสได้ ช่วงล่างดีขึ้นหรือเปล่า ช่วงล่างนุ่มนวลมากขึ้นกว่าตัวเดิม เก็บเสียงได้ดีขึ้นชัดเจน Handling ต่างๆ การควบคุมรถทำได้ดีมากขึ้น แต่มันเป็นการขับใน station ที่เขาเซตขึ้นมา มันก็ตอบสนองเราได้ระดับหนึ่ง แต่ก็พอเห็นอะไรบางอย่างแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะไปรอดูกันนะครับว่าหลังจากกันยาแล้วเนี่ยหลังจากการเปิดตัวในปลายเดือนกันยาแล้วเนี่ยเราจะไปลองขับกันอย่างจริงจังไปดูซิว่าเจ้า Mazda สามเนี่ยจะเจ๋งแค่ไหน แต่วันนี้บอกได้เลยว่าเขามีดีพอที่จะแข่งขันกับตลาดที่มันดุที่สุดตลาดหนึ่งในตลาดรถเมืองไทยได้แล้วครับ นั่นคือตลาดรถยนต์ในกลุ่มของ C segment เขาได้เจอกับอัลติสใหม่แน่นอน เขาได้เจอกับ Civic แน่นอน เขาต้องปะทะกันแบบตรงๆ ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเป็นการลองขับในแบบ Sneak Preview นะครับในเรียกว่าการลองขับแบบเบื้องต้นละกันการ preview แบบเบื้องต้นละกันว่าเป็นอย่างไรนะครับสเปคแบบนี้ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะครับเป็นแบบนี้ยางเป็นขอบ สิบแปด นะครับตัว ห้า ประตูก็ขอบ สิบแปด เหมือนกันนะในหน้าตาแบบนี้แหละท่านผู้ชมจะเห็นได้ได้แล้วล่ะว่ามันสวยแค่ไหนชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ว่ากันไป นี่คือข้อมูลที่ทาง Autolife Thailand และผมนะครับนิธิ ท้วมปฐมได้พาท่านผู้ชมมารู้จักเจ้า Mazda สาม ใหม่แบบหอมปากหอมคอ วันนี้ครับท่านผู้ชมผมนิธิ ท้วมปฐมจาก autolifethailand.tv ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ วันนี้ผมขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ